สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง วัฏจักรการปรากฏของกลุ่มดาว เรื่อง ดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ ในเนื้อหานี้จะอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักระบบสุริยะกันก่อนนะคะ ในระบบสุริยะจะมีดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ มีดาวเคราะห์โคจรล้อมรอบค่ะ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดก็คือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน เรียงตามลำดับเลยค่ะ ส่วนดาวพลูโตถูกตัดออกไปจัดอยู่ในกลุ่มของดาวเคราะห์แคระนะคะนักเรียน นักเรียนรู้หรือไม่ ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ ในระบบสุริยะนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ แต่บนท้องฟ้ามีดาวฤกษ์อีกจำนวนมากมายเลยค่ะ ซึ่งดาวฤกษ์เหล่านี้จะอยู่ห่างไกลจากโลกของเรามาก เราจึงมองเห็นเหมือนดาวฤกษ์ไม่เคลื่อนที่ค่ะ จึงจัดว่าดาวฤกษ์เป็นดาวประจำที่นั่นเองค่ะนักเรียน ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ซึ่งในระบบสุริยะนะคะ ดาวเคราะห์ที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็คือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์นั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์นะคะจะปรากฏบนท้องฟ้าในแต่ละปีไม่ประจำที่หรือเปลี่ยนตำแหน่งนั่นเองค่ะ เราจึงเรียกดาวเคราะห์ว่าดาวพเนจรนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมที่หนึ่งค่ะนักเรียน กิจกรรมมองเห็นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ได้อย่างไรค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะ ไฟฉายกระบอกใหญ่ ไฟฉายกระบอกเล็ก กล่องกระดาษสีดำพร้อมฝาปิด วัตถุทรงกลมขนาดต่างๆ แว่นกันแดด และมีดคัตเตอร์นั่นเองค่ะ นักเรียนสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงมองเห็นดาวฤกษ์ และทำไมเราจึงเห็นดาวเคราะห์และดวงจันทร์นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองเพื่อหาคำตอบกันเลยค่ะนักเรียน
ไฟฉายกระบอกใหญ่แทนดวงอาทิตย์
เราจะมองเห็นลูกบอลทรงกลมที่อยู่ในกล่องได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ จากกิจกรรมนะคะ การมองเห็นแสงจากไฟฉาย เพราะไฟฉายเป็นแหล่งกำเนิดแสงค่ะ มีแสงจากไฟฉายเข้าสู่ตาโดยตรง ส่วนการมองเห็นวัตถุทรงกลมขนาดต่างๆนั้น เพราะมีแสงจากไฟฉายตกกระทบและสะท้อนเข้าสู่ตาเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาตอบคำถามฉันรู้อะไรค่ะ จากการทดลองนักเรียนทราบหรือไม่ว่าข้อหนึ่ง ในการสร้างแบบจำลองใช้อะไรแทนดาวเคราะห์และดาวฤกษ์เพราะเหตุใดนะคะ ในการทดลองเรามีแหล่งกำเนิดแสงก็คือไฟฉายใช่ไหมคะ และวัตถุทรงกลมต่างๆเราแทนเป็นดาวเคราะห์ค่ะ เนื่องจากว่าไฟฉายมีแสงสว่างในตัวเอง และวัตถุทรงกลมต่างๆไม่มีแสงสว่างในตัวเองนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปข้อที่สอง ใช้แบบจำลองอธิบายการมองเห็นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ได้อย่างไร การที่เรามองเห็นดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ก็คือได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ค่ะ แสงจากดวงอาทิตย์ไปกระทบกับดาวเคราะห์ดวงต่างๆแล้วสะท้อนเข้าตาเรานั่นเองค่ะนักเรียน ข้อที่สาม จากการสืบค้นข้อมูลดาวเคราะห์และดาวฤกษ์เหมือนกันอย่างไร ตรงนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองสรุปเองนะคะ จากการที่เราทำกิจกรรมและเราเรียนรู้ในวันนี้ นักเรียนลองอาตอบคำถามข้อนี้แล้วก็ส่งคุณครูมาด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย